ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ดาวอังคารได้ทำการย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก และจะโคจรอยู่ในราศีนี้ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ในการย้ายครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อชาวราศีเมษอย่างไรมารับฟังกันนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนั้น ดาวอังคารถือเป็นดาวประจำตัว เป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ดังนั้นการเคลื่อนที่ของดาวอังคารจึงจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพลังงานทางด้านบุคลิก และชีวิตของชาวราศีเมษอย่างมากนะครับ เมื่อดาวอังคารเจ้าเรือนตนุโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่แปดของชาวราศีเมษ นับจากราศีเมษไปยังราศีพิจิกนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรือนที่แปดนี้เรียกว่าภพมรณะ ซึ่งแปลว่า หนึ่ง ชาวราศีเมษจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินและผลประโยชน์ร่วมนะครับ ชาวราศีเมษจะได้รับโอกาสทางผลประโยชน์ มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์ก้อนใหญ่จากแหล่งที่ไม่คาดฝัน เช่น เงินประกัน เงินปันผล ได้รับมรดก การได้มาซึ่งทรัพย์สินจากการสูญเสีย เช่น การเคลมประกัน หรือการเจรจาผลประโยชน์กับหุ้นส่วนคู่ครองหรืออื่นๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ต้องจัดการในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของภาษีหรือการกู้ยืมเงินอย่างจริงจัง พลังของดาวอังคารจะช่วยให้ท่านมีความมุ่งมั่นและกล้าหาญในการจัดการในเรื่องของการเงินที่ซับซ้อนให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ สิ่งที่จะต้องระวังนะครับคือระวังความเสี่ยงเนื่องจากเป็นเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและผลประโยชน์ร่วม ควรระวังความขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางด้านการเงินที่ซับซ้อนที่ซ่อนเร้นหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ผลกระทบในด้านที่สองคือด้านความสัมพันธ์และด้านอารมณ์นะครับ ในช่วงนี้ดาวอังคารที่อยู่ในภพมรณะอาจจะกระตุ้นความสัมพันธ์ให้มีความเร่าร้อนลึกซึ้งและเข้มข้นขึ้นอย่างมากกับคู่รักหรือคนสนิทนะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง ใดทิศทางหนึ่ง ถ้าดีก็ดีขึ้นเลย ถ้าไม่ดีก็ถือได้ว่าเป็นจุดแตกหักได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับ พลังงานความมุ่งมั่นของดาวอังคารเนี่ยถูกผลัก ไปในด้านที่ซ่อนเร้นและลึกลับนะครับ ทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความสนใจในเรื่องลี้ลับในเรื่องของศาสตร์เร้นลับ การสำรวจจิตใจตนเองหรือการเปลี่ยนแปลงภายในครั้งใหญ่นะครับ ต้องระวังการแสดงความก้าวร้าวหรือความดุดันที่จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ใกล้ชิดให้มากนะครับ ชาวราศีเมษในช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงหรือความขัดแย้งในเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการอย่างมีสติ ก็ขอให้หายใจลึกๆนะครับ จะทำจะคิดจะพูดจะจาอะไรกับคนใกล้นะครับ คนใกล้ตัวนี้เป็นไปได้ทุกคนไม่ว่าจะกับคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คนรักนะครับ หรือลูกเต้านะครับ ก็ขอให้นึกถึงใจเขาใจเรานะครับ อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลัก ด้านที่สามนะครับ ด้านสุขภาพและความเสี่ยง ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ร่างกายของชาวราศีเมษนั้นอาจจะมีเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าความเหนื่อยล้าเข้ามานะครับ ต้องรักษาเยียวยาร่างกายให้ดี ต้องพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายรับประทานอาหารให้ครบแบบจริงจัง อย่าละเลยในเรื่องของอ่าสุขภาพนะครับ จะต้องใส่ใจโดยเฉพาะในการคุมอาหารเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับ อย่าอย่าทานเยอะ อย่าทานของหวานเยอะนะครับ และสิ่งที่จะต้องระวังก็คืออาจจะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางนะครับ อย่าประมาทในการขับขี่นะ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็ให้จอดพักหรือใครที่ชอบดื่มก็เมาแล้วอย่าขับนะครับ ไม่ประมาทจะดีที่สุด เพราะในช่วงนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทางด้านสุขภาพและอุบัติเหตุนะครับ คำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่เลย ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ให้ตัดขาดจากนิสัยแย่ๆ ตัดขาดจากอะไรที่มันทำร้ายชีวิตตนนะครับ เช่นการใช้จ่ายเงินที่ไม่คิด หรือไปใช้จ่ายนอกบ้านที่ไม่ไม่ได้จำเป็น เช่นออกงานสังคมออกสังสรรค์บ่อยนะครับ ควรจะมีการมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ หันเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนต่อยอดเพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิต ถ้าใครที่เป็นหนี้เป็นสินก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องเดินหน้าเคลียร์ อย่าปล่อยให้มันเป็นปัญหามาค้างคาใจจนเกิดความเครียดนอนหลับๆตื่นๆนะครับ ควรจะมีการเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้นะครับ ว่าจะมีการผ่อนจ่ายอย่างไร หรือในช่วงที่ผ่านมานะครับ ใครที่ มีหนี้มีสินนะครับ หาเงินได้ก็เอาไปจ่ายหนี้หมด ถึงเวลาที่จะต้องทำหนังสือยื่นหนังสือหรือขอเจรจากับเจ้าหนี้ ขอผ่อนปรน ขอระยะเวลาเพิ่ม ขอจ่ายน้อยลงเพื่อให้ตัวเองได้หายใจหายคอได้มากขึ้น จะได้นำเงินอันนี้เข้ามาต่อยอดและทำกิจการให้มันเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับสุดท้ายเพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับ ก็แนะนำให้ทำบุญนะครับ ไปบริจาคโลหิตหรือร่วมบุญนะครับ อ่า เขาเรียกว่าถวายโลงศพแบบนี้ก็จะช่วย หนุนดวงชะตาให้ท่านนั้นเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาพลังงานดีๆ พลังงานบวกจะวิ่งเข้าหาท่านในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ
และข้อความต่อจากนี้เป็นข้อความที่จะให้กำลังใจท่าน หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แด่ท่านในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ ท่านอาจกำลังรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้ามันเกาะกุมหัวใจ ปัญหาต่างๆดูเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาท่านจากทุกทิศทุกทาง จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกท้อหรือหมดแรง มันไม่ใช่เรื่องแปลก และท่านไม่ได้กำลังเผชิญมันอยู่เพียงลำพัง อยากให้ท่านได้รู้ไว้ว่า การที่ท่านรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าท่านอ่อนแอ แต่มันเป็นเพียงสัญญาณบอกว่าท่านได้พยายามอย่างหนักมานาน ท่านได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ ด้วยความอดทนมาตลอด และตอนนี้ร่างกายและจิตใจของท่านแค่กำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการดูแล ในวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบนี้ สิ่งแรกที่อยากให้ท่านทำคือ หนึ่ง หยุดพักและหายใจลึกๆ บางครั้งเรามัวแต่วิ่งหนีปัญหา จนลืมไปว่าเราก็ต้องการเวลาที่จะหยุดนิ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ วางทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะทำแบบนั้น การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อ สอง ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในเวลาที่โลกรอบข้างดูจะใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความใจดีด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านมา มาได้ถึงขนาดนี้ สาม มองปัญหาให้เหมือนก้อนเมฆ ปัญหาที่ดูใหญ่โต และมืดมนในวันนี้ มันก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ แม้ตอนนี้มันจะดูน่ากลัว แต่เดี๋ยวมันก็จะลอยผ่านไป ไม่มีพายุลูกไหนที่คงอยู่ตลอดกาล แม้เมื่อมันผ่านไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง สี่ ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว มันเป็นไปไม่ได้ และจะยิ่งทำให้ท่านท่วมท้น ลองมองปัญหาใหญ่ๆ แล้วซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ท่านพอจะจัดการได้ วันนี้ขอแค่ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ แค่ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้ว ห้า มองหาสิ่งดีๆรอบตัว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ในวันที่มืดมิดที่สุด ลองพยายามมองหาสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ท่านยิ้มได้ เช่น กาแฟแก้วโปรดอร่อยอร่อย เพลงที่ท่านชอบ หรือแม้แต่การได้คุยกับใครสักคน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่จะช่วยประคองหัวใจของท่านเอาไว้ จงจำไว้ว่า ท่านเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ในตัวเองมากกว่าที่ท่านคิด วันนี้อาจจะหนัก พรุ่งนี้อาจจะยังต้องสู้ต่อ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง พักผ่อนให้เพียงพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเมื่อท่านพร้อม ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินต่อไปทีละก้าว อาจารย์ขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึงสำหรับท่านที่กำลังท้อ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ